สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลนะครับ หลายท่านได้สอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการบันทึกข้อมูลจากการเรียนรู้หรือรู้จำจาก CiRA CORE นะครับ เพื่อจะเก็บไปในฐานข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปออกแบบฐานข้อมูลกันก่อนนะครับ สำหรับการติดตั้งตัว mysql นะครับ หรือว่าการใช้งานการจำลอง ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้แนะนำในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ดังนั้นพื้นฐานนะครับของคนที่จะดูข้อมูลในคลิปนี้แล้วก็ไปปฏิบัติตามนะครับ ขอให้มีพื้นฐานเรื่องของการติดตั้งฐานข้อมูลเบื้องต้นนะครับ มาแล้วนะครับ มาอย่างนั้นอาจจะ เข้าทำความเข้าใจยากสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัว Database ขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับการจัดเก็บข้อมูลที่ได้จากตัว cira core นะครับ ผมก็จะ new database ขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า cira db ก็แล้วกันนะครับ ก็เลือกเป็นแบบ Unicode นะฮะ UTF-8 Unicode นะครับ ก็ create ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง ตารางขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ตารางที่เราสร้างขึ้นมานะ tbl ชื่อว่า tbl object แล้วกันนะครับ เราจะให้ เก็บข้อมูลนะครับ การ detect วัตถุนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในตัว วิดีโอของ CiRA CORE นะครับ เราจะจำลองเสมือนว่าเป็นกล้องเว็บแคมที่ติดอยู่กับถนนนะครับ แล้วก็ บันทึกข้อมูลนะครับ การนับจำนวนรถนะครับ แล้วก็ผู้คนที่อยู่ใน เวลาหนึ่งนะครับ ตัวแรกนะครับ field แรกก็จะเป็น ID นะครับ ก็จะเป็น primary key นะครับ แล้วก็เป็น auto increment นะครับ ก็คือเพิ่มเองอัตโนมัตินะครับ อันที่2นะครับ ก็จะเป็นให้ชื่อวัตถุนะครับ วัตถุชื่ออะไร นะครับ ก็เป็น ประเภทวาชานะครับ ก็คือ เป็นตัวอักษรนะครับ ก็สักประมาณ 20 ตัวก็แล้วกันนะครับ ส่วนอันที่3นะครับ ก็คือขอให้เป็นจำนวนนะครับ เป็น object count นะครับ อันนี้ก็เป็นจำนวนนะว่ามีกี่วัตถุกี่อย่างนะครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้ก็เป็น date time นะครับ เป็นเวลานะครับ ให้เป็น active date time นะครับ อันนี้ก็ให้เป็นแบบ date time นะครับ อันนี้ก็จะมี field อยู่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็กด save นะครับ เราก็จะได้ table ขึ้นมานะครับ ที่มี field อยู่ 4 ตัวดังนี้นะครับ ก็จะมี ID มี name มี object count แล้วก็มี active date time นะครับ ก็คือเวลาที่มีการอัปเดตนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ใน Database ของเราก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรบันทึกเข้ามานะครับ ต่อไปเราจะไปทำการ ติดตั้งตัว driver ของ mysql นะครับ ให้ตัว Python ของเรานะครับ สามารถรู้จัก driver นะครับ แล้วก็เปิดตัว command line ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ติดตั้งนะครับตัว driver ของ mysql เข้าไปที่ ตัว Python ของเรานะครับคำสั่งที่ใช้นะครับ ก็คือใช้คำสั่งว่า python นะครับ ก็คือเราจะเรียกใช้ python นะครับ แล้วก็ลบ m นะครับ pip แล้วก็ install ก็คือ mysql connector แล้วก็ python นะครับ เสร็จแล้วก็กด enter นะครับ เราสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งตัว mysql connector นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เปิดตัว CiRA Core ของเราขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะไปทดลองเขียนโปรแกรมนะครับ ให้ติดตั้งเข้าไปที่ตัว ฐานข้อมูลของ mysql นะครับ แล้วก็ ทำโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ 1 ตัวนะครับ ก็ให้ไปเอาข้อมูลจาก วิดีโอนะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์วิดีโอนะครับ อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอที่ผม ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ลอง play ดูนะครับ ก็จะเป็น รถนะครับ รถยนต์ภาพรถยนต์ในเมืองนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการเพิ่มตัว AI เข้ามานะครับ เพื่อที่จะ ตรวจจับนะครับวัตถุในภาพนะครับ ก็คือรถยนต์นะครับ ก็ทำการเพิ่ม ตัว config นะที่เป็น AI ของเรานะครับชื่อ AI1 นะครับ แล้วก็ เอาโมเดลของเรานะครับ โมเดลผมเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ Desktop โอเคครับแล้วก็โหลดโมเดลสักครู่หนึ่งนะครับ พอได้แล้วเราลองมาลองดู debug โปรแกรมออกมานะครับ ว่าภาพที่ได้จากตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ กด run ขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้ภาพนะครับ ภาพของ วัตถุที่เป็นรถนะครับกับ ภาพคนนะครับ วัตถุที่เป็นรถกับภาพคนอยู่ในภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะกำหนดพื้นที่นะครับ ไม่ให้เอาทั้งภาพนะครับ เดี๋ยวจะกำหนดพื้นที่ นะครับ ก็มาที่ tagging นะครับ แล้วก็ อนุญาตให้ tag นะครับ แล้วก็กำหนดนะ ROI นิดนึงนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่ เอาเฉพาะส่วนบริเวณนี้นะครับ นะครับคือพื้นที่นะครับที่มีการตรวจนับนะครับ ดูตัว payload ของเรานะครับ payload ของเราก็จะมี นับวัตถุนะครับ ก็คือ object count นะครับ ก็จะบอกว่าตัวนี้มี person นะครับ นับได้ 10 คนนะครับ แล้วก็มี car ได้ 6 คันนะครับผมก็จะบันทึกแค่ส่วนนี้นะครับ ก็คือคนกับรถนะครับ คนกับรถเท่านั้นนะครับ ต่อไปเราก็เอา delay มาใส่นะครับ เอา delay มาใส่เพราะว่าจะไม่ให้ส่งข้อมูลไปตลอดเวลานะครับ ก็จะใช้วิธีว่าหน่วงเวลาเอานะครับ สักประมาณ 3 วินาทีก็อัปเดตไปครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ลากตัว Python script นะครับเราจะมาเขียน Python script กันนะครับ ก็กดขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่มี Python 3 นะครับ ก็สามารถไปดูย้อนดูคลิปนะครับ วิธีที่จะทำให้มี Python เวอร์ชัน3 เพิ่มเข้ามาในตัว CiRA Core นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น Python เวอร์ชัน3 นะครับ ก่อนอื่นเราจะ test ตัวโปรแกรมก่อนนะครับว่าโปรแกรมของเรานับรถออกมาได้จริงหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ นะไปอ่านนะครับก็คือใช้ object นะครับเท่ากับนะตัว payload นะครับ payload นะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลแบบ dictionary นะครับเราก็ต้องอ้างอิงแบบนี้นะครับ DeepDetect นะครับแล้วก็เข้าไปถึง นะวัตถุที่ชื่อว่า object count นะครับ ก็ obj count นะครับ อันนี้ก็คือเข้าไปถึงตัว object count นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาลองดูนะครับว่า ตัว วัตถุที่เราจะต้องการจะนับนะครับมีปริมาณเท่าไหร่นะครับ นี้เราจะนับก็คือนับจำนวนคนนะครับก็ใช้ว่า for นะครับ ประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับ in นะครับ object นะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับ if นะครับ object นะครับ ที่ชื่อว่า name นะครับ เท่ากับ person หรือเปล่านะครับ ถ้าเท่ากับ person นะครับเราก็ จะให้ลองปริ้นออกมาดูนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า นะครับก็จะมี ตัวที่เป็นชื่อ Object นะครับกับจำนวน ที่รับนะครับจำนวนที่รับปรากฏขึ้นมานะครับว่านับได้เท่าไหร่นะครับอันนี้นับแค่ ตัวที่เป็น person นะครับเราลองเพิ่มเข้ามานะอีกตัวหนึ่งก็คือนับ car นะครับก็คือนับรถ นะครับ เราจะนับอีกตัวหนึ่งก็คือ car นะครับ อันนี้นะครับ car ก็จะได้นะฮะคนนะครับ42 คนแล้วก็รถ 16 คันนะครับ ทีนี้ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเราสามารถนับจำนวนรถได้นะครับ ต่อไปเราจะทำการให้ Python นะครับเชื่อมต่อกับตัว Database นะครับ เชื่อมต่อ Database เราต้อง import เข้ามานะครับ เราต้อง import เข้ามาก็คือใช้ import mysql connector เข้ามานะครับ import mysql connector นะครับ อันนี้คือ import เข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับเรารอสักครู่นะครับ ถ้าจะไม่มี error ขึ้นมานะครับ แสดงว่าเรา import mysql connector ได้นะครับ อันนี้คือ ส่วนของการเชื่อมต่อ driver ของ database นะครับดังนั้นถ้าใครจะเชื่อมต่อกับ database เวอร์ชันอื่นนะครับ อย่างเช่น ตัว Access ตัว SQL Server อะไรต่างๆ คุณก็ต้องหา ตัว driver ของ database ตัวนั้นมา ติดตั้งลงในตัว Python นะครับต่อไปผมจะพา connect นะครับ อันนี้เราก็จะทำการ connect นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่า mydb นะครับ mydb นะครับทำการเชื่อมต่อนะครับ โดยบอกว่า mysql.connector นะครับ แล้วก็ .connect นะครับ เสร็จแล้วก็ ในการ connect นะครับ ผมก็จะต้องกำหนดค่าเอาไว้ดังนี้นะครับ ตัวแรกก็คือ host host ในที่นี้นะครับ ก็คือผมใช้จำลองเซิร์ฟเวอร์ที่เครื่องตัวเองนะครับ ก็ได้เป็น localhost นะครับ หากท่านมีเซิร์ฟเวอร์มีอะไรที่เป็นหมายเลข IP ท่านก็ใส่เข้ามาได้นะครับ ต่อมาก็คือ user นะครับ เนื่องจากว่าผมใช้ XAMPP นะครับ default ของ user ก็คือเป็น root นะครับ คอมมาแล้วก็ password นะครับ password ก็เป็นช่องว่างนะครับนะผมเนื่องจากผมใช้ค่า default ของ XAMPP เลยนะครับ แล้วก็ database นะครับ database ก็คือชื่อ database ที่เราตั้งขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ cira db นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดนะการเชื่อมต่อนะครับกำหนดการเชื่อมต่อ ถ้าไม่มี error เกิดขึ้นก็แสดงว่าตอนนี้นะครับก็คือเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการ นะเพิ่มข้อมูลเข้าไปที่ ตารางนะครับ ตาราง table ของเราที่เราสร้างเอาไว้นะครับ เราก็บอกว่า mycursor นะครับ เท่ากับ mydb.cursor นะครับสร้างการเชื่อมต่อขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ใส่คำสั่ง sql เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็คือการเพิ่มข้อมูลนะครับ ก็คือ insert into เข้าไปที่ table นั้นนะครับ ก็ sql นะสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ก็บอกว่า insert into นะครับ table อะไรนะครับ tbl object นะครับ แล้วเราจะเพิ่มเข้าไปที่ field ไหนบ้างนะครับ ก็มี field ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ที่เราทำไว้นะครับ ก็มี ดู structure ก่อนนะครับ ก็มีตัว ID ใช่ไหมครับ มี name นะครับ มี object count แล้วก็ active time แต่ว่าตัว ID เน้นเป็น auto increment นะครับ ก็คือต้องเพิ่มอัตโนมัตินะเราก็ไม่ต้องใส่เข้าไปนะครับ เราก็มาที่ name นะครับ ก็ object name นะครับ แล้วก็มีอะไรครับนะเราดูนะครับ มี object count ใช่ไหมครับอ่ะก๊อปเลยก็ได้นะครับ ก็มี object count แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือตัว date time เนาะ active date time นะครับนี่คือตัว active date time เราก็ copy เข้ามาวางตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ระบุ value เข้าไปนะครับ ก็คือสิ่งที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทีนี้ตัวที่เราจะเติมนะครับ เราจะไปคำนวณจากข้างนอกนะครับ เราใส่%s เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็%s นะครับ แล้วเราจะเอามาเติมลงไปตรงนี้นะครับ ในภาษา Python เขาเรียกว่าเป็น format string นะครับ ที่เราจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปเราก็เอาค่ามาใส่นะครับ ค่า value ของเรานะครับ ค่าแรกนะครับ ค่าแรกของเราก็คือค่าที่เราจะเอามาเติมลงไปในตัว mysql นะครับผมจะเติมลงไปในช่อง if นะครับ ตรงที่เราพิมพ์ตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่าถ้าเจอคนนะครับ ก็ให้เพิ่มนะครับ ก็บอกว่า value นะครับเท่ากับตัวแรกก็คือชื่อใช่ไหมครับก็คือ object name เดี๋ยวผม stop ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า run แล้วทำให้ตัวโค้ดของเราช้านะครับต่อมาก็คือจำนวนใช่ไหมครับ ก็คือ object count Object count นะครับ ต่อไปตัวที่ 3 ก็คือ date time ใช่ไหมครับตัว date time ก็คือเวลา นะครับเวลาที่เรา ใช้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไป ดึงเอา date time หรือเวลามาก่อนนะครับ อันดับแรกเราไป import date time มาก่อนนะครับ ขออภัย นะครับที่ไม่ได้แจ้งไว้ก่อนimport date time นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ระบุ date time ขึ้นมานะครับ ก็คือ ตัว วัตถุนะครับเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ dd นะครับใช้ตัวแปร dd นะครับก็คือแทน date time นะครับ แล้วเราก็แทรกลงไปในตรงนี้นะครับ ก็คือให้เปลี่ยนเป็น ตัวอักษรนะครับก็ชื่อ dd นะครับแบบนี้นะครับก็คือเราก็จะได้ตัว ค่าที่จะไปแทนใน SQL แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ execute นะครับ ก็คือเราก็บอกว่า mycursor ใช่ไหมครับ dot execute นะครับ execute อะไรครับ execute คำสั่ง sql โดยส่ง value เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับถ้าเราเจอ car นะครับ เราก็จะทำแบบเดียวกันนะครับนะแล้วก็ copy ตรงนี้ลงมาเลยนะครับสำหรับเมื่อเราเจอ car นะครับ เราก็จะ ทำการ copy แบบนี้ลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับอัปเดตข้อมูลนะครับ เข้าไปที่ตัวฐานข้อมูล mysql นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะสั่ง commit ตัว mysql นะครับ เพื่อให้ดำเนินการจัดการข้อมูลตามที่เราร้องขอนะครับเราก็บอกว่า mydb นะครับ จุดด้วย commit นะครับ ก็เป็นการที่จะ รวมนะครับคำสั่ง SQL นะครับ เพื่อที่ประมวลผลนะครับ ตรงนี้พอ connect เสร็จปุ๊บนะครับ ก็สร้างการทำงานของ SQL นะครับ หลังจากนั้นก็ สั่ง execute แล้วก็ commit นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เคลียร์นะครับ เคลียร์ตัว เขานะครับ เคลียร์เขาก่อนนะครับ reset เขานะครับเราจะเริ่มรันใหม่นะครับ กด run นะครับ เราเปิดตัว Python ขึ้นมานะครับ ดูสคริปต์นะครับว่า error หรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าไม่ error นะครับ ไม่ error แสดงว่าข้อมูลของเราถูกบันทึกไปที่ฐานข้อมูลแล้วนะครับ แล้วก็ไปเปิดนะตัว Database ขึ้นมาดูนะครับ ลอง refresh นะครับ refresh นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับก็จะมีข้อมูลนะครับถูกบันทึกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้นะครับเราเริ่ม reset เขาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มมี car 1คัน car 2คันนะครับ ในเวลานะครับก็คือ time ตอนนี้นะครับ ส่วนข้างบนนี้อันนี้ผม test ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ นี่ผม test ไว้ก่อน อันนี้ก็คือที่เราเพิ่มใหม่เข้าเมื่อกี้นะครับเราลองกดใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเข้ามานะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นการบันทึกข้อมูลนะครับจากตัว CiRA Core นะครับมาที่ฐานข้อมูล โดยฐานข้อมูลของเรานะครับก็คือเป็น mysql นะครับ แล้วก็ใช้สคริปต์ของ Python นะครับเวอร์ชัน3นะครับเข้ามาช่วยนะครับในการ เชื่อมต่อกับ Database นะครับ คำสั่ง SQL ตรงนี้นะครับ ถ้า ท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับฐานข้อมูลนะครับ ท่านก็สามารถ นำคำสั่ง SQL เข้ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดต การ select นะครับ เอาข้อมูลมาใช้ หรือว่าการ delete อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์นะครับสำหรับ ท่านที่กำลังมองหาการบันทึกข้อมูลจาก CiRA Core นะครับไปยัง Database นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ